สวัสดีมุกกับเบียร์นะคะ วันนี้เราจะมาทำเจ้าสิ่งนี้กัน เฮ้ยแรงไป <laughs> ขนมถั่วทอดหน้าตาเป็นแบบนี้ อุ๊ยหัวกว่า <laughs> วันนี้เราจะพามาทำขนมถั่วทอดในฉบับของเราเองก็คือเราจะทำจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยยังไม่มีอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้อเม็ดมะม่วงกันก่อนทุกคนไป
ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อเม็ดมะม่วงกันนะทุกคน สาเหตุที่เราต้องใช้เม็ดมะม่วงเพราะว่ามุกกินถั่วไม่ได้ ไม่ได้แพ้หรอก มีโรคประจำตัวมันไม่ถูกกัน เลยไม่ให้มุกกินถั่วเราไปซื้อถั่วที่ไหนกันดี
เซเว่นไง นี่เซเว่นแถวบ้านเราเอง
ไม่ใช่ถั่วดิเราต้องไปซื้อเม็ดมะม่วง <laughs> เออนั่นแหละแต่เราไปซื้อเม็ดมะม่วงจ้ะ
เม่วง
มะม่วง
ไป
บ้าบ้าบ้า
ที่เซเว่นอีเลเว่นสวัสดีค่ะ
ไปเดี๋ยวลงไปซื้อแต่เขารออยู่ที่รถ
อ่ะ ให้เขาไปคนเดียวเหรอ
ใช่
แล้วเอาเยอะไหมอ่ะ
เอามาเท่าที่เธอจะพออ่ะ เธอว่าเท่าไหร่มันจะพอสำหรับเธอ
ถุงเดียว
ถุงเดียว
เราเข้าไปข้างในด้วยกันไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ถ่าย
ใช่เซเว่นที่นี่เขาติดป้ายว่าห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทุกคน
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยว กลับมานะจ๊ะแป๊บเดียว
A few minutes later.
ยก
ถุงเบลเลอร์เลยได้อะไรมามั่งอ่ะ
ถ้าได้อันนี้มา
แล้วมาทำอะไรปลาเส้น
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยเอามาให้แมวกิน <laughs> แล้วก็อันนี้
เอามาทำอะไรอ่ะ
เอามาลองเผื่อเป็นมะม่วงมันไม่รอด <laughs>
แล้วอันนี้มันจะรอดเหรอ
อาจจะรอดก็ได้มันเป็น
มันคือเมอร์ชันวัน
อร่อยนะเนี่ยมีใครเคยกินบ้างเราชอบกินนะ แล้วก็ อันนี้ เป็นมะม่วงเราซื้อมา2ถุง ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนอุปกรณ์ของเราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนี่เลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยอย่างแรกผสมแป้งก่อนกับน้ำน้ำเราใช้เป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิปกติเลยทุกคน
แป้งอะไรก่อนเรายังไม่ได้บอกเลยว่ามันคือแป้งอะไร
นี่ไงเดี๋ยวกำลังจะบอกเราใช้นี่เลยสุดโกง <laughs> คือเราไปดูในคลิปมาเขาใช้แป้งสาลีแป้งข้าวเจ้าผสมกันนู่นนี่นั่นใช่ปะเฮ้ยไม่ใช่หรอกเรามีแป้งพิเศษ นี่เลย แป้งกล้วยทอดตาทองว่า ในนี้คือมันผสมให้เรียบร้อยแล้วซึ่ง มีส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้าแป้งสาลีน้ำตาลทรายงาผงกลอยเกลือ เห็นไหมแป้งวิเศษทีเดียวเลยจะบอกว่าแป้งอันเนี้ยเอาไปชุบกล้วยทอดนะหรือว่าเอาไปชุบฟักทองทอดนะ เด็ดใส่น้ำลงไปเป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิปกตินะคะอุ้ยลืมเอาช้อนมาเดี๋ยวขอแบบตัวแป๊บนึงนะที่คีบวางอยู่บนโต๊ะเดี๋ยวใช้ที่คีบเลยแล้วกันนะอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม ก็คือไม่มีอะไรจะกินแล้วก็เลยทอดแป้งกินเล่น <laughs> ประมาณนี้เราก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ ทุกคนคุณหน้าคุณตาไม่เอ่ยว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือพิมพ์ของเขาเรียกว่าอะไรนะ
ขนมหม้อแกง
ขนมหม้อแกงทุกคนถามว่าบ้านเราอ่ะ กินเสร็จแล้วทิ้งไหม <laughs> ล้างเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้
ใช้ไฟประมาณไหนอ่ะ
ใช้ไฟแรงไปเลย อย่าไปกลัว
แน่ใจ
ใส่ไปเลย อย่าไปหยอง <laughs> เดี๋ยวเราบอมพิมพ์ให้มันร้อนๆก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเทแป้งใส่พิมพ์กัน เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง เบาก่อน จ้าว
ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วทุกคน
เทน้ำมันออก แล้วก็ตักแป้งใส่
ใช่
ตักแป้งใส่นะ ตักแป้งใส่นะ
เออร่อนดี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 ใส่ให้เต็ม
ใส่เต็มพิมพ์เลย
นั่นแหละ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 
อุ้ยมันบางไป มันบางไป เดี๋ยวใส่อีกสักช้อนหนึ่ง กะกะเอา อันนี้ก็คือลุ้น <laughs> ลุ้นว่าจะกินได้ไหม เอาน้ำมันมา
ว้าว
ว้า ว แป้งออกเบิดเลย
เขย่ายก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 เฮ้ยทำไมมันเดือดอย่างนั้นนะ
ยกเรายังไงอะทำครั้งแรก คิดว่ามันจะทำง่ายไงทุกคน ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ปกติเห็นเขาอะเอาลงไปแช่อย่างงี้ใช่ปะแล้วสักพักอะมันก็จะเด้งตัวขึ้นมาเองเลยอะ โอ้โห
โอ้โหน้ำมัน
ดูน้ำมันดิระวังนะทุกคน
เอาหยิบเอามันออกมาได้ไหม
เอ้ยเหมือนมันก็จะร่อนออกนะเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่ร่อนออกนะ
ทอดอีกสักหน่อยไหมทอดไปแต่ไม่ต้องอันนี้น้ำมันหรอก เออ
เรามารอดูกันว่ามันจะสำเร็จไหม <laughs> มันจะกินได้หรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องสั่งพิมพ์มา <laughs> มันจะร่อนให้ไหมอ่ะ เหมือนมันไม่ร่อนเลยอ่ะ
ติดไปแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยรอลองรอดูมันก่อน
โอ้โหดูดิ
ดึง
แดงเลย แดงเลยอ่ะ ไม่มีครั้งไหนที่เข้าครัวแล้วจะไม่เป็นเรื่อง <laughs> อุ้ยอุ้ยมันจะไหม้แล้วนะเนี่ย เฮ้ยแต่สีมันก็ดูพอน่ากินกินได้อยู่นะทุกคน ว่าไป โอ้ my god โอ้
อ่ะเอาไปทอดให้มันกรอบ
จริงๆอ่ะ คือแป้งอ่ะ จะต้องลอยขึ้นมาจากพิมพ์เอง
ใช่มันจะต้องพิมพ์ร้อยแบบนี้เนี่ย
<laughs> จากที่เราไปดูเขามานะ <laughs> มันก็น่าจะได้นะ เดี๋ยวขอดูโมเดลก่อนนะ โมเดลธุรกิจก่อน เนี่ยทุกคน
ก็หนานะของเขาก็หนานะหนาพอๆกัน
คือแป้งเขาก็หนานะ เอ้ย แต่ก็ไม่หนาเท่าเรา เดี๋ยวขอทดสอบแค่แผ่นเดียวกันนะ ปิดเตาก่อนนะปิดเตาก่อนเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุดูหน้าตานะทุกคนเทียบเดี๋ยวให้เทียบหน้าตาดูอันเนี้ยคือ original อันนี้คือสิ่งที่เราทำ ทุกคนดูหน้าตาเฮ้ยมันก็ดูน่ากินอยู่นะว่าไปเนี่ยอุ้ยหอมมันหอมกลิ่นอันเนี้ยหอมกลิ่นเม็ดมะม่วงอ่ะทุกคนอันนี้ก็คือหอมกลิ่นถั่วลิสงเลย
กรอบให้ไหมกรอบยัง
ดูทรงจะกรอบนะ
อุ้ยร้อน
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องทิ้งไว้ให้เขาเย็นก่อนฟังเสียงฟังเสียง
รอให้มันเย็น
เฮ้ยน่าจะได้
เดี๋ยวเขาลองไปหา อย่างอื่นมาเป็นพิมพ์ก่อนอันนี้น่าจะไม่ work มันหนาไป
กระบวยถ้วย
นี่นะฮะผลของการที่ให้มุกเข้าครัว
ว่านหางจระเข้ช่วยได้ทุกคนหายแสบร้อนละ
นะมาลุยต่อ
เดี๋ยวลองชิมก่อน <laughs> อุ้ยว่าไป ดูทรงดีนะเนี่ย มันก็เหมือนแป้งทอดเลยอ่ะ วู้ ทุกคนดูนะ ไอ้ยะ
กรอบเชียว
พ่อต้องถูกใจสิ่งนี้ <laughs> อยากให้ฟังเสียง อร่อย <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเราเอาแป้งบางกว่านี้ขออีกคำ
อร่อยไหม
อร่อยนะจะว่าไปนะ <laughs> มา
เดี๋ยวลองพิมพ์ใหม่แป้งช้อนเดียวแล้วก็ละเลงได้ไหม เออร้อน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 จริงร้อนจริงร้อนจริงแล้วก็ละเลงละเลงเลยอย่างนั้นอ่ะ
อุ้ย อย่างนี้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 
แล้วก็ใส่ไปเยอะ
ใส่ถั่วใส่ถั่วใส่ถั่ว ว้าย <laughs> แล้วก็ลงไปทอด
ใส่พริกใส่พริกใส่พริกใส่เยอะๆใส่เยอะๆมันจะได้เหมือนถั่วทอดหน่อย
พอแล้วมันเยอะเกินไปเธอ
ใส่เยอะๆ
ดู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  ว้าว โอ้โหทำอะไรลงไปเนี่ย
หนึบเลยฮะ
โอ้โห เอายังไงดีทุกคน
ต้องสั่งพิมพ์แล้วล่ะ
ทุกคนคิดว่าเราผิดพลาดในขั้นตอนไหน <laughs> บอกเราได้นะทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งคิดกันก่อน
A few minutes later.
มาจากที่นั่งพิจารณาแล้วนั้น เราใส่แป้งเยอะไป <laughs> เดี๋ยวเราจะทำใหม่นะทุกคนเราจะใส่แป้งแค่นี้เดียวมาเราจะแช่ทิ้งไว้เลยนะจ๊ะรอให้น้ำมันร้อนสักแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยมาใส่แป้งกันนะทุกคนตั้งใจเย็นเข้าไว้ <laughs> บอกตัวเองใจเย็นๆเข้าไว้อ่ะทุกคนเราจะไม่ได้ให้พิมพ์มันร้อนมากจนเกินไปนะเดี๋ยวเรายกออก
พิมพ์มันไม่มีที่จับมันก็อย่างนี้แหละ
แล้วเราก็จะใช้แป้งอ่ะแค่1ช้อนแล้วเราก็จะละเลงไปให้ทั่วพิมพ์เลย
ไม่ต้องเยอะมาก
<laughs> ทั่วไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ได้เรื่องใส่ถั่วไปก่อนนิดนึงวางถั่วไปแล้วป้องแป้งป้องแป้งเลยเราจะไม่จุ่มลงไปเลยนะเราจะเอาน้ำมันเข้าแค่นิดเดียวพอ
บอกให้ทอด ไม่รอดฮะ
ไม่ผ่าน ไม่ได้
มาเขาลองทอดบ้างสิ
อ่ะตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรถาดไปอุ่นก่อนนะทุกคน
พิมพ์ ให้มันเต็มพิมพ์ใส่ถั่ว
ใส่แป้งใส่ไปเลย ใส่เม็ดมะม่วง ลงไปโอเค
ใส่น้ำมันใส่นิดเดียวพอ ประมาณนี้เชฟลงมือทำเองเลยนะรอบนี้
ดู ทุกคนเอาออกมาแล้วนะคะ เป็นยังไงเอ่ย ว้าย มันแข็งอ่ะ เป็นไงครับเชฟ
รอซื้อพิมพ์มานะแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย
โอ้เชฟครับเชฟ ครับเชฟ เป็นยังไงครับเชฟ ลองเองแล้วเป็นไงครับ มันเป็นที่ส่วนผสมของแป้งหรือเปล่า เราเพิ่งมาดูด้านข้างว่า อันเนี้ยมันมีแป้งข้าวเจ้าอ่ะ 30% แป้งสาลี 20% ซึ่งในคลิปอ่ะเขาใช้แป้งสาลีมากกว่าแป้งข้าวเจ้าไง
นั่นหรอ
ใช่หรือรอบหน้าเราจะผสมแป้งเอง
ต้องผสมแป้งเอง
มีอันเนี้ยที่ทำได้ อันแรกซึ่งทำได้ยังไงนั้นก็มิสามารถทำได้
ก็ไม่งั้นก็เดี๋ยวเราลองทั้งสองสูตรเลยสูตรสำเร็จรูปถ้ามันทำสำเร็จมีพิมพ์ทำสำเร็จ แล้วก็ทอดอย่างนั้นแต่ถ้ามันไม่ได้เราก็ต้องผสมแป้งใหม่แล้วก็มาลุ้นกันอีกทีนึง
โอเคทุกคนเราขอกลับไปเตรียมตัวใหม่อีกรอบนึงไม่เคยทำอะไรที่เป็นคลิปเดียวเลย <laughs> แต่ต้องเป็น2คลิปตลอด ใครมีอะไรที่อยากจะแนะนำเชิญแนะนำได้เลยนะครับเชฟ <laughs> สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ลองกินเปล่าอันนี้อร่อยนะจริงๆ
กินอันนี้ดีกว่า
<laughs> อย่าเคย